สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราให้คีโมผ่านมาได้สามวันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาการซ้อนเนี่ยก็มีหลายอาการเลยค่ะ
แทรก
อย่างเช่นนะคะ อย่างแรกเลยก็คือคลื่นไส้ค่ะ กินอาหารก็ไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าลิ้นไม่รับรสค่ะ ปวดเมื่อยตามข้อนะคะ หนาวหนาวร้อนร้อนแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงด้วยค่ะ เหมือนจะเป็นลมตลอดเวลาเลยนะคะเราก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรนะคะ
ช่วงนี้
พอมีเวลาว่างๆก็จะเดินดูต้นไม้แบบนี้ค่ะ วันนี้ก็จะมาเขย่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้แค่นี้นะคะแบบนี้นะคะ
อาการแบบ
จากที่เราสังเกตเนี่ยก็จะเป็นประมาณหนึ่งอาทิตย์แรกหลังจากที่ให้คีโมมาค่ะ ช่วงนี้เราก็จะพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ทำงานเบาๆหน่อยนะคะ หลังจากที่ผ่านไปสักสองอาทิตย์แล้วเนี่ยอาการต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วก็กลับมาทานข้าวได้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กลับมาปลูกต้นไม้ได้เหมือนเดิมนะคะช่วงนี้ดาวก็ไม่ค่อยมีแรงไปขุดดินเพื่อที่จะนำมาปลูกต้นไม้นะคะ
อย่าง
ดาวก็จะไปซื้อดินถุงแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะนำมาปลูกต้นไม้ก่อนที่เราจะนำดินถุงแบบนี้มาปลูกต้นไม้นะคะ
แต่
ดาวก็มีเคล็ดลับในการทำให้ดินถุงของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างวันนี้นะคะ ดาวจะเพิ่มประสิทธิภาพให้ดินถุงของดาวแร่ธาตุมากยิ่งขึ้น
ให้มี
และยังสามารถช่วยป้องกันเชื้อราต่างๆได้ดีด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดินถุงยี่ห้อไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้อย่างนี้เลยค่ะ เราใช้ดินถุงของเรานะคะ หนึ่งส่วนแบบนี้ค่ะ ตามด้วยมูลวัวนะคะ อาจจะใช้เป็นมูลวัวตากแห้งหรือหมักแล้วก็ได้ค่ะ เพราะสูตรนี้เราจะหมักเพิ่มอีกนะคะ เราใช้มูลวัวครึ่งหนึ่งของดินค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วตัวช่วยที่เป็นตัวหลักๆที่เราชอบใช้มากๆเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นใบมะรุมนะคะ บ้านใครมีต้นมะรุมเนี่ยไปตัดใบมาเลยค่ะสำหรับใบมะรุมเนี่ยจะมีสารที่ช่วยป้องกันเชื้อราได้ดีมากๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะนำใบมะรุมมาผสมดินหมัก หรืออาจจะใช้ในแปลงผักก็ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยป้องกันเชื้อราต่างๆในดินได้ดีมากๆเลยค่ะ และยังย่อยสลายไวกลายเป็นปุ๋ยพืชสดให้กับต้นไม้ของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ เรานำใบมะรุมมาสับให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ จะได้สะดวกในการคลุกเคล้านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ส่วนผสมสามอย่างนะคะ มีดินถุงค่ะ แล้วก็มูลวัว แล้วก็ใบมะรุมที่เราสับแบบนี้ค่ะ พอได้ของสามอย่างครบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาคลุกเคล้ากันเลยค่ะ เราจะใช้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เราทำกันไว้นะคะ เป็นตัวช่วยค่ะในการช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆนะคะ ที่เราจะผสมลงไปในดินค่ะ เราใส่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ประมาณ ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำประมาณ สอง ลิตรค่ะ เพราะว่าวันนี้ดินที่เราใช้เนี่ยมีไม่เยอะนะคะ เราใช้ดินหนึ่งถุงน้ำประมาณนี้ก็น่าจะพอค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราทำไว้ช่วงก่อนที่จะไปทำคีโมนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือจะมีแรงอยู่สำหรับใบมะรุมเนี่ยใส่เยอะได้เลยนะคะ
สำหรับ
เพราะเขาเป็นใบไม้ที่ย่อยสลายเร็วมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ใส่จนเรียบร้อยนะคะ ดาวก็ลองลองมากำดูนะว่า ให้มีความชื้นอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ เวลากำเนี่ยก็คือเป็นก้อนกลมๆอ่ะดินจะเป็นก้อนกลมๆแปลว่าใช้ได้ค่ะแล้วนะคะ
เสร็จ
ดาวจะเกลี่ยให้เรียบๆแบบนี้ค่ะ แล้วดาวจะนำดินนะคะ มาโปะด้านบนค่ะ เพื่อที่จะให้ใบมะรุมเนี่ยอยู่ด้านล่างนะคะ พอเรียบร้อยเราก็รดน้ำให้ชุ่มๆอีกสักรอบแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หาอะไรมาปิดเพื่อให้เกิดความชื้นอยู่ตลอดนะคะ จุลินทรีย์จะได้ทำงานได้ดีค่ะ เสร็จแล้วก็วางไว้ที่ร่มๆ เดี๋ยวอีกสักห้าวันมาเปิดดูกันค่ะ และนี่ก็ล่วงเลยมาถึงเจ็ดวันเลยนะคะ ดาวก็ลองลองมาเปิดดูแล้วค่ะว่าดินที่เราหมักไว้เนี่ยเป็นยังไง มีคางคกมาอยู่ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวดาวจะเอาไปปล่อยหลังจากที่เราหมักมาจนครบเจ็ดวันนะคะ
หลัง
ก็จะเห็นว่าดินที่เราหมักไว้เนี่ยไม่มีใบมะรุมเลยค่ะ
จะ
ใบมะรุมเนี่ยได้ถูกย่อยสลายกลายเป็นดินหมดเลยนะคะ ขอบอกว่าย่อยสลายเร็วมากๆด้วยค่ะสำหรับใบมะรุมนะคะ และดินก็มีความร่วนซุยแล้วก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ หลังจากหมักเสร็จนะคะ ดินของเราก็จะมีทั้งธาตุอาหารที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีตัวที่ช่วยป้องกันเชื้อราต่างๆได้ดีมากๆ ซึ่งเป็นสารที่ออกมาจากใบมะรุมนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะไปเพิ่มกับมะพร้าวสับนะคะ หรือว่าแกบเก่าได้อีกค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ชอบลักษณะไหนค่ะ
ดินใน
หลังจากที่เราได้มาแบบนี้เราก็จะเก็บใส่กระถางของดาวไว้นะคะ เราเอาฐานรองก้นกระถางค่ะ เสร็จแล้วดาวก็จะตักดินที่เราหมักไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปในกระถางค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแล้วก็เก็บไว้ค่ะ พอเรามีต้นไม้มาเราก็ปลูกลงกระถางได้เลยค่ะ
มี
เพราะเราเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกเคล็ดลับง่ายๆที่เรามาแชร์กันในการนำดินถุงเอามาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ใครสะดวกวิธีไหนเนี่ยก็ลองทำตามกันได้ค่ะ เรามีหลายวิธีเลย ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ